ห่างแล้วก็นำไปจ่าฝูงของตารางต่อไปนะครับในขณะที่การท่าเรือไทยนั้นก็ต้องการสามแต้มครับในการที่จะขยับอันดับรักนะครับทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินในสนามครับผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่งก็คือยุทธศักดิ์ศรีบัวพันธ์ครับผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สองก็คือ
กัปตันทีม
สำหรับรายชื่อของทั้งสองทีมนะครับเริ่มกันที่การท่าเรือไทยก่อนนะครับวันนี้ก็มาใน
หมายเลขสิบสองซาริฟสายนุ้ย บุษบาคม
ธงชัยสุโกกีเป็นกุนซือใหญ่ครับ
สำหรับผู้เล่นของทีมการท่าเรือไทย เอฟซีลงสนาม
แล้วก็ หลบไม่ผ่านนะวรวุฒินะครับวรวุฒิจ่ายไปที่ทางฝั่งขวาแตะวิ่งลูกนี้ถึงบอลก่อนด้วยครับเอกพลถึงหน้าปากประตูละลูกนี้ลงไปในเขตโทษผู้ตัดสินชี้ไปจุดโทษทันทีครับ แม่ในจังหวะนี้ต้องชมครับจังหวะ counter attack ของทางด้านการท่าเรือนะครับ จนทำให้ทีมได้จุดโทษครับทีมงานเองอาจจะฟ้องว่าจริงๆแล้วน่าจะฟาวล์นอกกรอบเขตโทษนะครับ
ใช่
แม่แต่ก็ดูลำบากเพราะว่าฟาวล์นอกหรือว่าฟาวล์ก็ตามนะครับวรวุฒิวิ่งเข้ามาซัดลูกนี้ไม่เข้าประตูโอ้โหลูกนี้ต้องชมการเซฟของศิวรักษ์เทศสูงเนินครับแม่ ลำตัวนั้นถลำไปแล้วแต่ว่าขายังอยู่นะครับดูครับเจ้าแชมป์ครับ ฤดูกาลนี้เสียเพียงแค่สิบประตูเท่านั้นครับ เหนียวเหลือเกินหลังจากที่ลูกทีมนะบุกหนักก็จริงแต่ว่ายังยิงประตูขึ้นนำไม่ได้ จบเกมในสี่สิบห้านาทีแรกครับปรากฏว่ายังทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ต่อศูนย์นะครับ เนี่ยครับศิวรักษ์เทศสูงเนินครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกนะครับผมก็จะว่าไปด้วยความมีน้ำใจเป็นนักกีฬานะครับ
เป็นผู้ที่ช่วยเซฟ ฟังบทวิเคราะห์วิจารณ์เกมการแข่งขันที่สู่ห้องส่งนะครับแล้วก็พักกันสักครู่ครับ
เดี๋ยวในช่วงพักครึ่ง เดี๋ยวเราก็จะมีการแสดงโชว์
แล้วก็กลับมาชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับ ของยุทธจักรก้อนจันทร์ ยุทธจักรเข้าซ้ายบรรจงเปิดลูกนี้บอลถึงออซ่าลูกนี้ดึงบอลลงได้สวนแล้วเจมินี้เข้าไปแล้วครับโอ้โหเนี่ยครับลงมาไม่กี่นาทีครับทำให้บุรีรัมย์เอขึ้นนำไปแล้วหนึ่งต่อศูนย์ครับฟรองโอฮันซ่าครับ ดูครับความคมนะมีค่อนข้างจะเยอะครับใช้โอกาสไม่เปลืองครับวีราธร แต่งเข้าซ้ายบรรจงเปิดลูกนี้โอฮันซ่า น่าจะล้ำหน้าไปแล้วครับเนี่ยครับ ยืนกลางมุ้งอยู่คนเดียวครับแต่ว่าผู้ตัดสินเป่าช้าไปหน่อยครับ แม่พอผู้ตัดสินเป่าช้านั่นก็เล่นเอาแฟนบอลของการท่าเรือนะเสีย แฟนบอลหลายคนก็ลุ้นเต็มที่ครับคนนี้เลยครับ ยังไงครับ ไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรบริเวณกองเชียร์ของการท่าเรือฝั่งอาจารย์ตรงข้ามกับฝั่งมีหลังคานะครับ
ก็น่าจะโดนแฟนทางเจ้าถิ่นในกดดันนะครับสำหรับผู้ช่วยผู้ตัดสินที่
คือโหมีอะไรครับน่าจะกลับ
หน้าโหหน้า
ไม่เป็นไรครับพวกเราดูแลท่านเสมอ
ลงมาทำหน้าที่ต่อในอีกไม่ช้าหลังจากนี้ครับสำหรับทีมผู้ตัดสินครับ
ขอเปิดเราต้อนรับผู้ตัดสินอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็ลงทำหน้าที่ได้ตามปกติครับ โมงคืนกลับไปก่อนที่มุสริตนะครับต้องรีบเตะครับ เวลานะใกล้หมดแล้วครับ พอไม่รีบเตะนะแม่หมดเวลาทันทีครับจบเกมการแข่งขันครับบุรีรัมย์พีเอนั้นก็บุกมาชนะ
หมดเวลาการแข่งขันครับถือว่าเป็นการซ้อมเปิดเกมนะครับ
การท่าแล้วครับผมธีรพัฒน์ลำปาง
ส่งเสียงเชียร์ทีมการท่าเรือเอฟซีอยากให้ทีมการท่าเรือเอฟซี
และคุณวิศวุฒิมีบำรุงต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเป็นไปทุกท่าน